สวัสดีค่ะ Wariya Fontaine นะคะ เป็น Realtor ในออสติน เท็กซัสค่ะ วิดีโอวันนี้ก็จะพูดถึงราคาโดยเฉลี่ยของเท็กซัสแล้วก็โดยเฉพาะออสตินเป็นหลักนะคะ คือบน Facebook เนี่ยก็จะมีการโพสต์เป็นรายเดือนสำหรับราคากลางๆของแต่ละเมืองใหญ่ก็คือออสติน ฮูสตัน ดัลลัส แล้วก็ซานแอนโทนิโออยู่บน Facebook ของ Wariya Fontaine Realtor นะคะ ซึ่งสามารถดูได้ ตอนนี้จะเป็นข้อมูลถึงเดือน July หรือว่ากรกฎาของปีนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะย่อลงมาที่ออสตินโดยรวมๆแล้วกัน ก็เผอิญทำสรุปออกมาได้แบบนี้นะคะ ว่าตอนนี้อันนี้คือราคาที่ ถ้าท่านใดที่กำลังจะย้ายมาที่นี่เนี่ยจะได้มีไอเดียเอาไว้ว่าทางเหนือ อย่าง Round Rock Pflugerville Hutto เนี่ยก็จะยังอยู่ใน โซนที่ถูกอยู่ แต่ว่า ก็ต้องเจาะเป็นรายๆไป แต่นี่เป็นราคากลางๆนะคะ ของ 3 เมืองนี้รวมกัน แล้วก็ทาง West อย่าง Leander หรือ Cedar Park ซึ่งก็จะพบเห็นหลายท่านย้ายมา เพราะว่าทางโซนแถวนี้นี่หลายท่านก็จะมีความสนใจเรื่องโรงเรียน และก็ neighborhood ที่ค่อนข้างดี คือไม่ได้บอกว่า part อื่นของออสตินไม่ดีนะคะ ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่า จากที่ประสบการณ์ที่เห็นเท่านั้นเอง แล้วก็ Northwest นะคะ ก็คือจะเห็นว่าถ้าเกิดลงมาตรงกลางนี่ก็จะแพงเป็นปกติอยู่ละ ซึ่งจะอยู่ใกล้ใกล้กับใจกลางเมืองใกล้downtown แต่ก็ยังแพงไม่เท่าฟากของ West Lake นะคะ หรือว่า Lake Travis ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ 900,000 ไปปลายแล้ว หรือว่าถ้าเกิดราคามิตรภาพลงมาหน่อย ก็ลงมา ตรงทาง เขาเรียกว่าเมืองติดทางใต้อย่าง บูดาซานมาโคสแล้วก็คายซึ่งเป็นเรียกว่าตรงกลาง อาจจะค่อนมาทางออสตินหน่อย แต่ว่าก็จะลงไปเมืองใกล้ๆอย่างซานแอนโทนิโอได้สะดวกนะคะ คือราคาที่ซานแอนโทนิโอนะเดือน July คือจะบอกว่าข้อมูลของเดือน 8 เนี่ยยังไม่ออกนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าออกเมื่อไหร่ก็จะเอามาอัปเดต อย่างทางซานแอนโทนิโอก็ยังเป็นราคาที่ค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าเป็นมิตรกับกระเป๋าของคนทั่วไปได้มากกว่าหน่อย ถ้าเทียบในเท็กซัสทั้งหมดนะคะ ก็ยังอยู่ที่ราวๆ300,000กลางๆ300,000 335,000อันนี้เป็นราคากลางนะคะของซานแอนโทนิโอ คือออสตินก็อาจจะค่อนข้างโหดนิดนึง ทุกวันนี้ก็จะอยู่ที่ เรียกว่าขึ้นมาที่อยู่ระดับ 500,000กว่าแล้ว ก็ยังไงถ้าเกิดสนใจ ย้ายมาเท็กซัส โดยเฉพาะโซนออสตินเนี่ยนะคะ หรือเซ็นทรัลเท็กซัสคือวริยาเนี่ยดูแลตั้งแต่ เขาเรียกว่าใต้ลงไปเกือบถึงซานแอนโทนิโอและอนาคตก็อาจจะดูแลถึงซานแอนโทนิโอด้วยถ้ามีลูกค้าสนใจบ้านแถวนั้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ขึ้นไปถึงคีลีนฟอร์ตฮูดเบลตันแถวนั้นเลยค่ะ ยังไงถ้าสนใจโทรมาคุยกันได้ตลอดหรือว่า leave comment ไว้ที่นี่ก็ได้นะคะ แล้วคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ